เปิดตำนานบ้านโบราณสุดเฮี้ยน ที่โลกโซเชียลต่างพากันร่ำลือ และถูกจัดอันดับให้เป็น1ใน 5 บ้านร้างที่น่ากลัวที่สุด โดยบ้านโบราณแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านเขียวขุนพิทักษ์บริหาร ตั้งอยู่ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีตำนานร่ำลือว่าวันดีคืนดีจะเห็นเงามืดคล้ายคนเดินอยู่ภายในบ้าน บ้างก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวน ลอยมาตามลม ท่ามกลางความดึกสงัด จุดเริ่มต้นที่ทำให้บ้านโบราณหลังนี้เป็นที่รู้จักเกิดจากกรณีที่น้องกุ้ง หญิงสาววัย 18 ปี และเพื่อนอีก 3 คน ได้พากันมาลองของที่บ้านเขียวขุนพิทักษ์ ที่ซึ่งเป็นบ้านที่มีคำร่ำลือว่ามีดวงวิญญาณเฮี้ยนอยู่ภายใน โดยน้องกุ้งได้มาที่นี่ถึง2 ครั้ง โดยในครั้งที่2 น้องกุ้งได้บังเอิญไปเตะถาดบายสีที่วางอยู่อย่างไม่ตั้งใจ และเมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอได้ล้มป่วยหนัก หมดเรี่ยวแรง และยังได้ยินเสียงคนมาเรียกทุกคืน บางครั้งก็เห็นคนแก่มานั่งอยู่ด้วย น้องกุ้งซูบผอมลงไปเรื่อยๆ และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง โดยเธอและครอบครัวเชื่อว่า อาจจะเป็นเพราะดวงวิญญาณของท่านขุน ไม่พอใจที่เธอและเพื่อนเข้าไปลองของและไปเตะพานบายสี จึงได้ไปขอให้รายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ช่วยเหลือหลังจากเรื่องราวของเธอได้ถูกนำเสนอผ่านรายการ ทางผู้เชี่ยวชาญที่มีสัมผัสพิเศษที่สื่อสารกับดวงวิญญาณได้ ยืนยันว่าการที่น้องกุ้งล้มป่วยนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมาจากวิญญาณของท่านขุนทำร้ายแต่อย่างใด โดยหลังจากเรื่องราวของบ้านโบราณหลังนี้ได้ถูกนำเสนอทำให้ทางราชการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ส่งคนงานมาปรับปรุงบ้านที่จากเดิมถูกทิ้งให้รกร้างตามกาลเวลาให้กลับมาดูสวยงามเหมือนเมื่อครั้งท่านขุนพิทักษ์เจ้าของบ้านยังมีชีวิตอยู่ และเปิดให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มาจนถึงปัจจุบัน โดยประวัติของบ้านหลังนี้สร้างขึ้นโดยขุนพิทักษ์บริหาร หรือพึ่งมิลินทวนิชเป็นนายแขวงเสนาใหญ่ หรือนายอำเภอผักไห่ในปัจจุบัน ท่านขุนเคยเข้าเฝ้ารับใช้รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 อีกด้วย ท่านขุนมีภรรยาคือนางจางมิลินทวนิชต่อมาภายหลังจากที่ท่านขุนได้เสียชีวิตลง ภรรยาและลูกได้ยกบ้านหลังนี้ให้กับทางการ ให้เป็นสาธารณประโยชน์ ทายาทของท่านได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่กรุงเทพ โดยนางอุดมวรรณมิลินทวณิชหลานของท่านขุนอายุ 80 ปีได้เล่าว่า ในส่วนของเรื่องราวที่ถูกร่ำลือกันนั้น ตนก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า วิญญาณของท่านขุนจะยังคงสิงสถิตอยู่ภายในบ้านหรือไม่ หรือมีวิญญาณตนอื่นวนเวียนอยู่ภายในบ้าน ก็ไม่สามารถรับรู้ได้ แต่เชื่อว่าหากผู้ที่มาเยี่ยมเยือนไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่ ก็คงจะไม่ส่งผลร้ายใดๆ และเชื่อว่าการที่ปัจจุบันทางการได้มีการจัดให้บ้านเขียวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลัง ที่อยากจะศึกษาและชมความงามของบ้านโบราณที่มีอายุมากกว่า 100 ปีเช่นนี้ โดยที่มาของคำว่าบ้านเขียวนั้น มาจากการที่เมื่อแรกสร้างบ้าน ท่านขุนได้เลือกทาสีบ้านเป็นสีเขียว ทั้งภายนอกและภายในตัวบ้าน ภายในยังมีข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่คู่บ้านเขียวมาแต่เดิม หลายชิ้น เช่นตู้นิรภัยโบราณ ซึ่งเป็นตู้เหล็กขนาดใหญ่ที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมนี ที่มีสภาพที่สมบูรณ์ และหีบกำปั่นที่ใช้เก็บของมีค่า ที่จัดแสดงอยู่ภายในบ้านอีกด้วย